ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC สู่คู่สู่คนพี่น้องกับอาชีพเกษตรกรนะเนาะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเอ้ย มาบ่นสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟัง อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือว่าเนาะ คือมันลมเนาะ ช่วงนี้ก็ลมใกล้ปีใหม่แล้วด้วย วันนี้ก็วันที่ 31 วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายพี่น้อง ของปี 67 เนาะ ปีหน้าก็ปี 68 แล้ว <coughs> ก็สู้ๆ กันไปพี่น้องเกษตรกรเรา ทางเลือกมันน้อย บ้านนอกคอกนาน่ะเนาะ <coughs> ก็เข้าเรื่องกันเลยพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็จะมาบ่นสู่กันฟังพี่น้อง ก็พอดีว่ามี FC ไม่รู้ว่าเป็นท่านเดียวกันหรือเปล่าพี่น้อง คือเพิ่นก็คอมเมนต์มากับคลิปที่ผมบอกว่าทำเกษตรนี้มันเหนื่อย เพราะว่าปัจจุบันนี้นี่ คือว่านะ คือการดิ้นรนใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้คือมันไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ ทำอะไรก็ปัจจุบันนี้คือต้องรวดเร็วฉับไว เราจะมาสโลว์ไลฟ์เหมือนสมัยก่อน มันก็อยู่ยากเนาะ ถามว่ามันทำได้ไหม มันทำได้อะเนาะ ผมก็บอกไปว่าทำเกษตรนี้มันเหนื่อย มันคือต้องมีใจรักจริงๆ คือต้องมีใจรัก ต้องมีความอดทน แม่นบ่ สำหรับคนที่ทำเกษตรเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าแดดมันร้อน แดดมันร้อน ไม่ว่าจะฝนฟ้าอากาศสภาพอะไรมันแห้งแล้ง ผลผลิตอะไรก็ไม่แน่นอน ผมสรุปง่ายๆ คือผมบอกว่าทำเกษตรนี้มันเหนื่อย ต้องทำใจยอมรับให้ได้ แล้วก็ FC ก็มาคอมเมนต์บอกว่า โอ้ย เพิ่นว่า สมัยนี้นี่ เราไม่จำเป็นต้องตากแดดหน้าดำเหมือนเดิมแล้ว มันมีเทคโนโลยี มี เขาเรียกว่าไง คือมีเทคนิค มีไอ้อะไรนะ เครื่องจักรอะไรมาช่วย คือมันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยนี้เราไม่ต้องเหนื่อยแล้ว <laughs> คือผมบอกว่าทำเกษตรนี้มันเหนื่อย เขาก็มาหักล้างโดยการบอกว่าให้เอาเทคโนโลยีมาช่วย <laughs> ผมก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงพี่น้อง แล้วอีกคลิปหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งนี้บอกว่า ผมบอกว่าเกษตรเนี่ย ทำเกษตรเนี่ย มันต้องมีทุน มันต้องมีทุน คือมันต้องใช้เงินเยอะหน่อย ก็ไม่รู้ FC คนเดิมหรือเปล่านะ มาคอมเมนต์บอกว่า โอ้ย เกษตรเนี่ย ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องใช้ทุนเยอะก็ได้ ใช้แรง เรามีแรง เราทำใช้แรงทำเอา <laughs> ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเนาะ คือผมก็บอกแล้วว่าเกษตรเนี่ยมันเหนื่อย สำหรับคนจนเราเนี่ย ถ้าเราจะไปจ้างเนี่ย มันก็ใช้เงินใช่ไหมล่ะพี่น้อง จะไปจ้างก็ใช้เงิน เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันการเกษตรนี่มันใช้ทุนสูงพี่น้องมันใช้ทุนสูง ผมก็บอกว่า มันต้องใช้ทุนสูงคนจนนี่อาจจะลำบากหน่อย เขาก็คือแบบความคิดเห็นเขานี่คือจะแย้งผมตลอดพี่น้องชี้แย้งตลอดคือผมเสนอ อย่างสมมุติว่าผมเสนอบอกว่ามันเหนื่อยเนี่ยเขาก็บอกว่าให้หาเครื่องทุ่นแรงมาแต่เขาไม่ได้มองว่าเฮ้ยคนจนเนี่ยเขาจะหาเครื่องทุ่นแรงจากไหนมาคือคนจนเขาก็ค่อยๆสร้างค่อยๆทำไปใช่ไหมล่ะแต่มันก็อาจจะเหนื่อยหน่อย ใช่ไหมล่ะแต่สำหรับคนรวยเนี่ยเขาไม่เหนื่อยพี่น้องเขาใช้ทุนเขามีทุนเยอะเขามีเครื่องจักรอย่างเงี้ย แม่นว่าล่ะเขาก็สบายแต่ในมุมของผมในคลิปของผมคือผมจะเน้นผมจะย้ำในเรื่องที่ว่า สำหรับคนจนคนไม่มีเงินพี่น้องสำหรับคนจนคนไม่มีเงินเนี่ยเฮ็ดอีหยังนี่ไม่ว่าแต่อะไรพี่น้องมัน ถ้าเราไม่มีเงินนี่ทำอะไรมันยากพี่น้องมันยากเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องใช้แรงเราต้องใช้ความอดทน คือเกษตรผมก็บอกแล้วว่า มันต้องมีใจรักจริงๆต้องมีความอดทนขยันหมั่นเพียรจริงๆถึงจะทำได้ถ้าใจไม่รักเนี่ย สำหรับคนจนนะถ้าใจไม่รักจริงๆเนี่ยทำไม่ได้แต่ถ้าคนรวยเนี่ย ถึงเขาใจไม่รักแต่เขามีเงินเขาสามารถจ้างได้ให้ทำตัวนี้ใช่ไหมเขาควักเงินจ้าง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 เขาทำได้พี่น้อง ผมถึงบอกว่า บางครั้งบางทีเนี่ย มันทุนเนี่ยอันนี้เราไม่โลกสวยเนาะคือหลายคนก็บอกว่าเงินมันไม่สำคัญ เงินเนี่ยผมบอกเลยมันไม่สำคัญทุกเรื่องพี่น้องแต่มันก็สำคัญเกือบทุกเรื่อง เอาอย่างที่ซะคือไม่มีเงินเนี่ย หรือว่าจนเนี่ยคือ ไม่ว่าแต่อะไรแหละคือ เขาจะเหยียบมาไงซะอย่างเช่นเนี่ย เสียงของคนจน เสียงของคนจนนี่มันไม่ดังเหมือนเสียงของคนรวยของคนมีเงิน คนรวยคนมีเงินคนมีชื่อเสียง พูดอะไรแค่พูดนิดหน่อยแค่พูดแบบเนี้ย พูดเบาๆแบบเนี้ย คนเขาก็ได้ยิน แต่คนจนเนี่ยพูดอะไรไปเสนอความจริงอะไรไปถึงจะแหกปากเป่าประกาศหอกระจายเสียงอะไร ก็ไม่มีคนฟังก็ไม่มีคนเชื่อเพราะอะไรเพราะว่า ความจนหรือว่าคนจนเนี่ย คือ ไม่มีใครเชื่อพี่น้อง พี่น้องสังเกตดูเลย ขอให้จนแค่นั้นแหละเขาจะเหยียบซ้ำเราเลย คนรวยเนี่ยเขามีเงินเยอะเขาพูดอะไรเนี่ย น่าฟังพูดอะไรแล้วไพเราะเสนาะหูแล้วยิ่งเขาเอาเงินให้ด้วยเนี่ย ยิ่งเพราะไปใหญ่เหมือนกัน กับไอ้ ไม่ว่าแต่เรื่องอะไรเนี่ยคือถ้ามีเงินมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย อะไรมันก็จะ ราบรื่นแต่สมมุติเหมือนกันนะสมมุติว่าเราวานเขาอ่ะไหว้วานเขาบอกว่า เธอมาช่วยเขาหน่อยมาช่วยเขาทำอันนี้หน่อยมาช่วยหน่อยนะ แบบนี้มันยากพี่น้องสมัยนี้แม่นบอกแต่ถ้าบอกว่าเดี๋ยววันนี้ผมจ้างคุณนะให้มาช่วยทำอันนี้นะผมให้วันละ1,000ผมให้วันละ 2,000 โอ้โหมาอย่างไวพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่ เงินพี่น้องสำคัญ การทำเกษตรนี่ก็ ต้องมีทุนต้องมีใจรักพี่น้อง ไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะทำได้เกษตรนะแม่นบอคือคนที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ย ก็คือต้องมีใจรักต้องมีความอดทนและก็ต้องมีทุนพี่น้องต้องมีทุน บางครั้งบางทีเนี่ยถึงใจรักก็จริงพี่น้องแต่ว่าเราไม่มีทุนเราไม่มีเงินอย่างเงี้ย เราก็ไปต่อไม่ได้พี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังขาดเขินเรายังเขาเรียกว่าหาเช้ากินค่ำอยู่แล้วเราก็จะเราจะมาจมปักอยู่กับ เกษตรที่แบบว่า ไม่รู้ว่าจะได้ผลผลิตดีหรือเปล่าปลูกออกมาแล้วไม่รู้ว่าจะ ได้เงินตามที่เราต้องการหรือเปล่ามันก็เลยทำให้ อาชีพเกษตรนี่เป็นอาชีพที่ไม่แน่นอนพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ลองเอา ไปคิดพิจารณาดูพี่น้องจะเฮ็ดเกษตรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ฝากแล้วกัน <laughs> สำหรับคนที่แย้งมาน่ะเนาะว่าไอ้ที่ผมทำคลิปไปว่า เกษตรนี้เหมาะสำหรับคนที่มีทุนเยอะ แมนบอ <laughs> ก็แย้งมาว่าไอ้คนจนก็ทำได้ แล้วผมบอกว่า คนจนทำเนี่ยมันเหนื่อยนะ มันต้องตากแดดหน้าดำก็มาแย้งอีกว่า โอ้เราใช้เทคโนโลยีเรามีเครื่องจักร <laughs> ผมก็เลยมันงงมันคือจะค้านทุกเรื่องอะไรประมาณนั้นน่ะเวลาเราพูดความจริงไปคือจะค้านทุกเรื่องเหมือนฝ่ายค้านใช่ไหมค้านทุกเรื่องโดยไม่ได้คิดว่า เฮ้ยมันใช่ไหมมันจริงไหมคือมันไม่เหมือนปัญญาชนพี่น้องคือระดับปัญญาชนระดับคนที่เขามีความรู้นะผมสังเกตเลยนะคนที่คอมเมนต์คนที่เขามีความรู้จริงๆน่ะเขาคอมเมนต์มาแล้วปุ๊บเขาจะชี้แนะด้วยนะเขาจะชี้แนะแนวทางด้วยว่า1 2 3 4 5ต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคืออันนี้นะคือผมยอมรับเลยว่าเขาฉลาดพี่น้องเขามีความรู้และเขาฉลาดรู้จักวิธีแก้ปัญหาเขาแนะแนวทางมาแต่สำหรับคนที่เม้นเอามันนะพี่น้องเม้นแบบ ทำนาสิจะได้รวยอะไรแบบนั้นน่ะคือมันยังไงคือมันย้อนแย้งพี่น้องคือยังไงล่ะคือทำนาแล้วมันรวยมันมีด้วยเหรอมันไม่มีผมก็บอกแล้วทำเกษตรเนี่ยมันไม่รวยผมก็บอกอยู่แล้วก็อะไรนะพอผมแนะนำชี้แนะไปว่าการเกษตรเนี่ยต้องคิดให้ดีๆต้องศึกษาข้อมูลดีๆ ก็มาเม้นว่า ยังไงล่ะ ลองทำอันนี้ดูสิ จะได้รวยนู่นนี่นั่น มันไม่ใช่พี่น้อง เม้นน่ะเราคือเราแต่ละคนผมเชื่อว่า คนที่ดูคลิปผมเนี่ยมีแต่คนมีอายุเยอะๆแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอายุเยอะแล้วน่ะความรู้การศึกษาน่ะของเราก็พอจะมีบ้าง เวลาเม้นเวลาอะไรก็ต้องให้ความรู้หน่อย ไม่ใช่เม้นเอามันพี่น้องแนะแนวทางไม่ใช่เม้นว่า ยังไงล่ะคือ เน้นแบบเม้นแบบ ยังไงล่ะ แบบเหมือนคนไม่มีความรู้นะเอาอย่างสิจ้าเหมือนคนไม่มีการศึกษาแต่ว่าอายุก็เยอะแล้วนะเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้พี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันมาบ่นสู่กันฟังมาจ่มสู่กันฟังแล้วกัน สรุปแล้วก็คือ จะทำเกษตรจริงๆ ต้องมีความอดทนพี่น้องต้องใจรัก ต้องมีทุนต้องไม่มีภาระ ต้องชอบต้องขยันหมั่นเพียรอดทนเฮ็ดได้พี่น้องไม่ว่าแต่คนจนแต่คนหรือว่าคนรวย แต่คนรวยก็เขามีทุนเขาก็อาจจะไม่เหนื่อยเท่าคนจนเหมือนเราๆนะเนาะก็ทำใจยอมรับตรงนี้ไว้พี่น้องอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับผม